ดินมันชื้นอยู่
ใช่ ใช่ครับ เจอความร้อนมาหลายวันเนาะ <laughs> เจอน้ำฝนมาก็เริ่มออก
ถ้าสมมติว่าร้อนเนี่ย เห็ดถอบจะเยอะหน่อย
อ๋อ ครับ
ร้อนตก ร้อนตก
ครับ
แต่มันแพงอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เห็ดนะ แพงอยู่ค่ะ
โอ้ แพงเห็ดเผาะ <laughs> ลิตรเท่าไหร่ 300 200 300
อีกหน่อย ถ้ามันเยอะๆ เดี๋ยวเราก็ได้กินนะ
ใช่ มันจะถูกหน่อยเนาะ
ใช่
แต่ว่าเขาเอามาขายนี่เห็ดเขาไอ้เนี่ยเพาะเองเนาะ เห็ดเผาะใช่ไหม
ค่ะ เห็ดเผาะ
ถ้าแบบเห็ดธรรมชาตินี่จะหากินยากหน่อย จะแพงกว่ามั้งว่า
อันนี้มันน่าจะมาจากเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อ ครับ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเนาะ
จ้ะ
เพาะมาขาย
มาจากอีสาน
เรากินหลังๆ ก่อนจะได้ถูก <laughs> กินช่วงแรกแพง
อึ่งก็แพงนะ
ใช่ โห ไข่อึ่งไข่โลละ 500 450 เมื่อวานไปดูที่ตลาด 450 โอ้โห
400 จ้ะ
จ้ะ อึ่งไข่ บางเจ้าก็ถูก บางเจ้าก็แพงนะ
ใช่ค่ะ หนูก็ซื้อมาแกงละ
เอาแล้ว
ไม่มีไข่นะ
ไม่มีไข่ละ
50 บาท
อ๋อ 50 บาท
ได้ 10 กว่าตัว
แล้วก็ไอ้ที่ไปดูตลาดตอนเย็นที่ศาลหลักเมือง สามตัว 100 ต้มมาเลยนะ ต้มยำมาละ สามตัว 100 ไม่ไออึ่งไข่ <laughs> โอ้โห แพงมากเลย สามตัว 100
ผมยังไม่กินพี่
เนี่ย ใช่ เดี๋ยวผมก็ไม่กิน แพงมากเลย
ไม่แน่นะ อาทิตย์เขาแบบเลี้ยงเนาะ
ครับผม เลี้ยง เดี๋ยวบรรยากาศยามแลงพี่น้อง มาเก็บเห็ดเนาะ มันก็ได้ นี่นี่เห็ดพี่น้อง นี่นี่นี่ เดี๋ยวเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง เห็ด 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 กำลังออกพี่น้อง มื้อเช้า มันผู้ใดมาแต่เช้าก็พอได้เก็บไปเลยพี่น้อง ขี้งัวขี้ควายพี่น้อง โอ้ย งามเนาะ นี่พี่น้อง เขาจะเก็บ ขยันหาพี่น้อง เห็ดก็ได้วะ นี่กำลังออกพี่น้อง มื้อเช้านี่ออกเรื่อยๆ เลย เก็บซอยเพิ่นเขาเจ้า เก็บเลยนั่นก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง พอได้แกงเลย เก็บวะ ตาดีอะพี่น้อง นี่กำลังออกพี่น้อง นี่กำลังออกพี่น้อง กำลังออกพี่น้อง เก็บเห็ดมาเด้อ ไผอยากเก็บเห็ด <laughs> เก็บซอยเขาเจ้าก่อนพี่น้อง พี่น้องเก็บมันก็บ่ได้นะ แต่มันเก็บก็ได้พอกินอยู่พี่น้อง เก็บพอได้แกงหั่นอยู่เด้ เห็ดแฮดนี่ ตามไฮ่นาพี่น้อง สมัยเขาเด็กน้อยก็จะเก็บอยู่พี่น้อง เห็ด บางคนก็ย่างบ่เห็นพี่น้อง มันออกอะนะ ประมาณนี้พี่น้อง เห็ดแฮด เจ้าไปต้มมาซั่น เก็บกันหลายอยู่พี่น้อง ไปหมกก็ได้พี่น้อง หมกใส่ใบตองนะพี่น้อง พี่น้อง ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่เด้นี่ พี่ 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 น้องไว้เนาะ พี่ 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 กำลังออก เก็บเห็ดซอยเขาเจ้าพี่น้อง เอาเก็บไปแกงอะไรพี่น้อง มันบ่หลาย มันบ่หลายนะ มันบ่หลาย นี่ จังซี่พี่น้อง มันเกิดเห็ดแฮดพี่น้อง เห็ดแฮด โอเคเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง คือเก็บ ดูเก็บก็ได้อยู่พี่น้อง พอได้เอาะได้แกงเลยพี่น้อง เห็ดแฮด เห็ดแฮด ไปต้มพี่น้อง จะมาเก็บ หลากหลาย เก็บบรรยากาศยามแลงเนาะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดแฮด เดี๋ยวสักตกอีก เก็บกันพี่น้อง ดูเก็บขนาดนี้พี่น้องเด้อ
หมกใส่น้ำปลาซะหน่อย
อ๋อ ครับผม
มันหอมดี
หอมดีเนาะ
เห็ด ถ้าเห็ดตี้อันกาดออมสินครับ จะไปซื้อมากินเนี่ย
ครับผม แพง
ผมเคยซื้อมากินแล้วเข้าโรงพยาบาลเลย
อ๋อ ครับผม
มันเป็นเห็ดในป่า เขาเอาสเปรย์
อ๋อ
ฆ่ามด
ฆ่ามดไปฉีด
ฉีด ฉีด
อ๋อ ครับ
เขาเอามาล้างแล้วอย่างดี แล้วก็มาคั่วกิน
ครับ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยครับ
1669 มาฮับเอาบ้านเลย
โอ้โห
ท้องเสีย
ท้องเสียนะ เป็นไง
รุนแรงเลยนะ
ครับ ไปเยอะจังลงเนี่ย
เยอะเลย
นี่ กำลังออกเนาะ
ครับไม่เอาเหรอครับ
เออผม <laughs> เพื่อจะได้ไม่ เนี่ย
เคยกินไหมครับอันนี้
เคยแค่แต่สมัยผมอยู่บ้านนอกนะ
อ๋อครับ อันเนี้ย
เคยเคยกินอยู่ครับผม
ผมก็เคยเก็บตอนเป็นเด็กนะ
อืมแล้วมันจะไป
เป็นเด็ก
หมก ครับ ขึ้นตอนช่วงฝนตกมันขึ้นดีตามทุ่งนา
ๆเดี๋ยวนี้มันเป็นบ้านจัดสรรไปหมดละ
ใช่ใช่ครับอืม
เออ อยู่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่นี่ไอสนามบินเนี่ยผม
อ๋อ
อ่าผม แต่ตามจริงอะผมก็เนี่ยอยู่นครพนม
โอ้มาไกลเหมือนกันนะ
ครับได้เมียได้แฟนที่นี่
อ๋อนครพนม
<laughs> ครับผม ได้แฟนคนลำปางก็เลย ย้ายมาอยู่นี่ย้ายมาอยู่บ้านแม่ยาย
ครับ นครพนมก็
ครับ
ไกลเหมือนกันเนอะ
เข้าใกล้ครับผม
คนลำปางอยู่ที่นู่นก็เยอะนะ
ใช่ใช่
นครพนม
คนพนม
บ้านพรศักดิ์ส่องแสงเนาะ
ครับ อืมเสียงนกเสียงกาพี่น้อง นกเสียงเห็ด ไปพี่น้องเห็นเห็ด โอเค6 โมงแล้วล่ะ ไล่พี่น้องไล่อยู่ มันเศร้ามันจะออกดีพี่น้อง เดี๋ยวจะมาจิบเห็ดกันพี่น้อง โอเคพี่น้องสวัสดีทุกคนน้องสวัสดียามแลง